สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เหมือนเคยๆนะครับซื้ออะไรมาก็แกะให้ดูเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการทำการบ้านก่อนซื้อสินค้าโดยสินค้าที่ผมจะ UNBOX และรีวิววันนี้เป็นนาฬิกาดิจิตอลยี่ห้อ RIN ที่มาของการซื้อสินค้าตัวนี้ของผมนะครับก็คือนาฬิกาดิจิตอลที่ผมเคยใช้งานมาเนี่ยจะชอบประสบปัญหาเกี่ยวกับตัวเลขดิจิตอลบริเวณหน้าจอเนี่ยที่จะชอบขาดขาดดับๆหายทำให้เกิดความรำคาญใจและอายุการใช้งานที่ไม่คงทนจึงเป็นที่มาของการซื้อสินค้าตัวนี้มาใช้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของสินค้างั้นเดี๋ยวเรามาดูโฆษณาของเขากันก่อนเลยนะครับ จากโฆษณาของสินค้าและข้อมูลสินค้าตัวเนี้ย สินค้าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงในทัศนะของผมนะฮะก็คือ หนึ่ง สินค้าตัวนี้มีบริษัทของคนไทยนำเข้ามาและมีการรับประกันสินค้าเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจเรื่องคุณภาพของสินค้าได้ในระดับหนึ่ง สอง ฟังก์ชันที่มากับนาฬิกาตัวนี้นอกจากสามารถตั้งปลุกได้สองเวลาแล้วเนี่ยก็คือจะมีไฟ night light ให้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราในตอนกลางคืนนะครับผมส่วนสามจะมี Wireless Charger ก็คือการชาร์จแบบไร้สาย โดยเขาจะสามารถมีกำลังจ่ายอยู่ที่ห้าวัตต์ สาม สินค้าตัวนี้มีมอก.รับรองเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยก็น่าจะหายห่วง งั้นเดี๋ยวเราลองมา UNBOX กันเลยนะครับผม โดยสินค้าตัวนี้จะมีให้เราเลือกเพียงสีเดียวก็คือสีดำถ้าเพื่อนๆอยากได้สีขาวเนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่ง โดยรุ่นสีขาวเนี่ยจะสามารถ บอกรายละเอียดหน้าจอเนี่ยได้มากขึ้นราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงครับผม พอเราเปิดกล่องออกมาเนี่ย คู่มือที่มากับตัวกล่องเนี่ยก็คือ พอเรากางมาก็คือจะเป็นภาษาไทย พอเราพลิกไปด้านหลังก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับผม ชิ้นต่อไปก็น่าจะเป็นกล่องใส่อะแดปเตอร์นะฮะ โดยกล่องอะแดปเตอร์ที่มากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตามที่เขาโฆษณาไว้เนี่ยก็คือจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะฮะ และสายไฟที่เขาให้มาเนี่ยก็มีจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตร ต่อไปเรามาดูพระเอกของเรากันเลยนะครับผม นาฬิกาดิจิตอลตั้งโต๊ะยี่ห้อลิน อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะฮะว่ามีเลือกเพียงสีเดียวก็คือสีดำ วัสดุที่เขาใช้ผลิตเนี่ยก็คือจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ส่วนบริเวณด้านบนเนี่ยที่เป็นบริเวณใช้ชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charger นะฮะ เท่าที่นี้ผมสัมผัสเนี่ยวัสดุของเขาก็น่าจะเป็นหนังสังเคราะห์ พอพลิกไปดูด้านหน้าเนี่ยก็คือจอ แอล ซี ดี ข้อดีของจอ แอล ซี ดี ตัวนี้ก็คือจะมีความสว่างสดใสสามารถมองเห็นได้อย่างสะดวกและชัดเจน โดยไฟหน้าจอตัวนี้สามารถปรับระดับได้สามค่านะฮะ เดี๋ยวตอนทดสอบการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน พอไปพลิกไปดูด้านล่างเนี่ยก็จะเจอปุ่ม control ก็คือเป็นปุ่มควบคุมการใช้งานของเครื่องตัวนี้ทั้งหมดนะ โดยจะมีทั้งหมดสี่ปุ่ม โดยปุ่มแรกก็คือจะเป็นปุ่มตัว S เท่าที่นี้ผมชี้เนี่ยนะฮะ ก็คือจะเป็นปุ่มตั้งค่าของเวลาของเครื่อง สอง ปุ่มตัว M ก็คือจะเป็นการตั้งค่าเวลาปลุก โดยนาฬิกาตัวนี้สามารถตั้งปลุกได้สองเวลา ส่วนสองปุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มลดตัวเลขนะครับผม ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ถ่านกระดุม โดยนาฬิการุ่นนี้จะใช้ถ่านกระดุมรุ่น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะฮะ หน้าที่ของถ่านกระดุม ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ตัวเนี้ยก็เพื่อบันทึกข้อมูลตัวเลขที่เราตั้งไว้ในนาฬิกาตัวนี้ เพื่อกรณีที่เราถอดอะแดปเตอร์ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าเวลาใหม่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทดสอบเสียบอะแดปเตอร์แล้วใช้งานดูนะครับ ตอนนี้นี่ผมได้เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับปลั๊กไฟบ้านแล้วนะฮะ โดยช่องใส่แจ็คของสายอะแดปเตอร์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตัวด้านหลังของนาฬิกา พอเราเสียบเข้าไปเนี่ย ตัวหน้าจอก็จะเปิดการใช้งาน อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะฮะ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น แอล ซี ดี โดยหน้าจอตัวนี้จะสามารถปรับความสว่างได้สามระดับ ปุ่ม control ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ขาหน้าของตัวนาฬิกานี้ทั้งสองขานะฮะ โดยเราจะกดไปที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้ กดครั้งที่หนึ่งก็คือเป็นจะเป็นการลดความสว่างของแสงในค่าที่หนึ่งนะฮะ ส่วนกดอีกครั้งหนึ่งก็จะปรับความสว่างน้อยลง พอปกดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการปิดหน้าจอ หรือจะทำตามที่เขาโฆษณาให้ดูก็ได้นะฮะ ก็คือ การกดลงไปที่ตัวเครื่องเพื่อให้สวิตช์ขาหน้าเนี่ยทำงาน เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอเรากดไปเนี่ย หน้าจอก็จะเปิดติดขึ้นมา ต่อไปผมจะทดสอบการใช้งานของ ไฟ Night Light นะฮะ โดยช่องแสงของไฟ Night Light ตัวเนี้ยจะอยู่ตามที่นี้ผมชี้นี่นะครับ และสวิตช์ control ควบคุมก็คือจะเป็น รูปพระจันทร์นี่นะฮะ จะเป็นปุ่มระบบสัมผัสนะครับผม โดยเราสัมผัสไปครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการ เปิดการใช้งานของไฟ Night Light โดยเขากำหนดไว้ว่าไฟ Night Light ตัวนี้จะมีความสว่างอุณหภูมิของแสงอยู่ที่ สามพัน เค บวกลบ สองร้อยแปดสิบ เค นะครับผม ถ้าเราอยากจะลดความสว่าง ของแสงตัวนี้ลง เราก็สัมผัสไปที่ สัญลักษณ์พระจันทร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นการ dim ไฟลงให้เหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่นะฮะ พอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการ dim ไฟให้ลดลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเราสัมผัสไปครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการปิดการใช้งานของไฟ Night Light ลักษณะการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ งั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบการใช้ ตัว Wireless Charger ของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ โดยมือถือที่ผมจะเอามาทดสอบใช้เนี่ยจะเป็น มือถือ ยี่ห้อ Samsung รุ่น Note สิบ Plus นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่ม วางเลยนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะมีไฟแจ้งสถานะตามที่นี่ผมชี้อยู่ กรณีที่มือถือรองรับการชาร์จกับนาฬิกาตัวนี้ ไฟสีแดงก็จะติด เมื่อมือถือชาร์จเต็มแล้วเนี่ย ไฟสีแดงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และในกรณีสุดท้ายก็คือการที่มือถือตัวนี้ไม่รองรับการใช้งานกับ นาฬิกาตัวนี้ ไฟตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงกระพริบ ดังนั้นภาพรวม ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด ตามที่เขาโฆษณาเนี่ยก็จะใช้งานได้จริงก็ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายผมก็จะคุยเรื่องราคาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โดยสินค้าตัวนี้จะมีราคาขายทางการอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ผมซื้อตอนช่วงเพย์เดย์ ณ ตอนนั้นเนี่ย ราคาเขาก็จะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนื่องจากว่าผมซื้อสินค้าตัวนี้ร่วมกับ สินค้าอื่นๆอีก ดังนั้นเนี่ย ราคาเฉพาะนาฬิกาจึงไม่สามารถให้เพื่อนๆได้ดูได้ แต่ผมได้คำนวณในเบื้องต้นมาให้แล้วว่า จากราคาตั้งต้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ย ซื้อตอนโปรโมชั่น Payday เนี่ย เราสามารถหาโค้ดส่วนลดได้ใน ประมาณสักลดลงไปได้สัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะซื้อได้ในราคา แปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการซื้อสินค้า หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย งั้นผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ